จะได้ออกไปไหม โอ้ พายุเข้า ตกอย่างหนักเลย จะได้ขายไหมเนาะของวันนี้นอจะหยุดไหมนอจะหยุดไหมนอ โอ้ฝนสาดบ้านมาแล้ว ตก ออกมาไลฟ์สดใหม่ ต้อยติ่งต้อยติ่ง เราเข้ามาได้ฟังกัน โอ้ย อุบลฝนตกหนักมากเลยค่ะ